รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มองเมืองอาเซียน โดย แซงโกแบงเวเบอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองเมืองอาเซียนครับ รายการที่จะนำทุกความเคลื่อนไหวของประเทศที่น่าสนใจในอาเซียน มานำเสนอกันก่อนที่เราจะรวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี ในช่วงปลายปีนี้นะครับ พบกับผมเซนแล้วก็ตีโต้ด้วย
ครับผม
วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งเรื่องครับที่เวลาเราเดินทางไปประเทศต่างๆในอาเซียน มักจะต้องทำกันก็คือการหาที่พัก ธุรกิจโรงแรมเองถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจ เรามาโฟกัสกันเรื่องนี้ดีกว่า ธุรกิจโรงแรมในอาเซียนครับ
ใช่ฮะ ธุรกิจโรงแรมในอาเซียนนะครับถือว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะฮะเนื่องจากว่าภายหลังจากการมีการเปิด
ครับ
เอ อี ซี
อืม
คนที่เขาจะเข้าพักเนี่ยทั้งไม่ว่าจะเป็นนักเรียน
ครับ
นักธุรกิจหรือไปเที่ยวเนี่ยเยอะขึ้นเยอะมากแน่นอน
อืม
และที่สำคัญนะฮะ
ครับ
โรงแรมทั้งหมดเนี่ยมันจะขยายตัวไม่ทัน
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในประเทศเมียนมาและกัมพูชาครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเลือกมาหนึ่งประเทศก่อนก็แล้วกันที่ตีโต้พูดถึงก็คือเมียนมานั่นเองครับ เมียนมาเองถือว่าน่าสนใจกับธุรกิจโรงแรมเป็นอย่างมาก เพราะว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างที่กำลังมีการพัฒนาอย่างที่บอกไว้
ใช่ฮะ
ถ้าไปดูข้อมูลนะครับจากกระทรวงการท่องเที่ยวของเมียนมาเอง พบว่าตั้งแต่เปิดประเทศในปี สองพันสิบสอง จนถึงปัจจุบันนี้ มียอดของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นถึงร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด อื้อหือ
โอ้ เยอะมากนะฮะ
เพิ่มเยอะอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ครับผม และนี่นะครับเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้ธุรกิจโรงแรมเนี่ยในเมียนมาเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในช่วงของช่วงที่ขาดแคลนมากๆขาดแคลนโรงแรมขาดแคลนที่พัก
ครับ คือไปแล้วหาโรงแรมอยู่ยากนะ
ถูกต้องฮะและอีกที่น่าสนใจอีกอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็คือโรงแรมสองร้อยโรงแรมจากแปดร้อยโรงแรมหรือหนึ่งในสี่เนี่ย
อืม
กระจุกตัวอยู่แค่กรุงย่างกุ้งเท่านั้นเอง
อืม นะครับนอกจากนี้เองยังพบว่าโรงแรมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมักจะเป็นโรงแรมระดับ
ครับผม
ห้า ดาว
ครับ
โรงแรมเชนก็มีเหมือนกัน
ครับ
วันนี้รายการของเราครับมีบทสัมภาษณ์นะครับ หนึ่งในโรงแรมเชนอย่างแชงกรีล่า มานำเสนอครับว่ากลยุทธ์และก็การเปลี่ยนแปลงของสังคมในเมียนมานั้นเขามีอะไรกันบ้าง ไปติดตามชมครับ
มิงกะลาบา คำทักทายของประเทศที่มองเมืองอาเซียนจะพาคุณไปสัมผัส นั่นคือ เมียนมา
My name is Caroline Chia, the General Manager of Sule Shangri-La Hotel. I've been here for about three months. It's been a very busy three months for me here. Before coming here, I was in Bangkok at the Shangri-La Hotel Bangkok. And before that, I was in Hong Kong, in Beijing, in Shanghai. So twenty years with Shangri-La Hotels and Resorts, different positions, different cities.
Every Shangri-La hotel is designed with the culture and the local elements in mind. So we in Sule Shangri-La here, the hotel is designed with a lot of uh, Myanmar designs and Myanmar culture in mind. So in our guest rooms, our public areas, with the artwork in the hotel, et cetera. So we are different, and we want to, our guests, when they walk into the hotel, they will have a sense of place when they are here. We have four hundred seventy-nine rooms in the hotel, uh, comprising of twenty-nine suites, including a presidential suite, five floors or hundred twenty-two Horizon Club rooms with a, its own Horizon Club lounge, followed by fifty-six executive rooms, and the rest of the rooms are deluxe rooms.
แต่ละห้องโดดเด่นด้วยการออกแบบแนว Contemporary ซึ่งเติมเต็มด้วยเฟอร์นิเจอร์แบบ Exclusive Style ให้คุณได้สัมผัสความเหนือชั้น แล้วนอกจากนั้นคุณสามารถ chill out กับบรรยากาศภายในห้อง ด้วยแลนด์มาร์คอย่างมหาเจดีย์ชเวดากอง รวมถึงแม่น้ำย่างกุ้งอีกด้วย
First of all, the design of the hotel encompasses the Myanmar culture and artwork. Shangri-La Hotel, you know, with eighty all over hotels all over the world, has got a very strong lo- guest loyalty program called Golden Circle. Any guests who stay at Shangri-La Hotels anywhere in the world can earn points for their stay, and they can also redeem all these points in any Shangri-La hotels and resorts.
นอกจากนี้ทางโรงแรมยังมีบริการในส่วนของคาเฟ่สุเล แกลเลอรี่บาร์แอนด์รีสอร์ท ซัมเมอร์พาเลส แล้วเอาใจคนรักสุขภาพโดยโซน Health Center และ Swimming Pool อีกด้วยค่ะ
We want to be the pre- preferred choice uh, for our business as well as leisure travelers. The design of the hotel with all the Myanmar elements, it gives the guests a sense of place that they know they are in Myanmar and not just anywhere in the world. Our Shangri-La hospitality from the heart, every colleague here demonstrates our Shangri-La hospitality. The guests, we want the guests to feel like they are part of the family and if they have a sense of belonging when they are here.
เมียนมาหนึ่งในกลุ่มอาเซียน หลังจากเปิดประเทศก็กลายเป็นที่ถูกจับตามองจากนักท่องเที่ยว รวมถึงนักลงทุนเป็นอย่างมาก
It is very heartening to see the opening up of the country. Now you see people along the streets with mobile phones, which were never here before, and the, the SIM cards were unaffordable before, and now they are affordable to the average person in Myanmar. So mobile phones, accessibility, social network, the internet, and the people are more connected now. With development, it comes investments to the country, and there are more jobs for the people. With more jobs for the people, it will be good to see an improvement in the quality of life of the people.
สำหรับสุเลแชงกรีล่าโฮเทลย่างกุ้ง เดินทางสะดวกเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น จากย่างกุ้ง International Airport นับว่าเป็นตัวเลือกที่ดีถ้าคุณมาที่นี่ เมียนมา
Our people, uh, for our, for our Thai friends who are familiar with the Shangri-La Bangkok, you'll be able to feel the warmth and the caring from our colleagues when as soon as you walk into the hotel. So we welcome you, for all our Thai friends, we welcome you to Yangon, to Myanmar, and the Sule Shangri-La.
ท่านผู้ชมครับกระทรวงการท่องเที่ยวของเมียนมานะฮะระบุว่าเขาเนี่ยได้รับเงินสนับสนุนครับจากรัฐบาลนอร์เวย์เนี่ยกว่า ห้าร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ
ครับ
เพื่อมาพัฒนาในส่วนของ infrastructure หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการท่องเที่ยวนะฮะ
อืม
ทำให้ครับ chain ใหญ่อย่างโรงแรม chain ใหญ่ๆนะฮะในโลกเนี่ยสนใจมาเปิดโรงแรมในประเทศเมียนมาครับ
ครับพอมี chain ใหญ่ๆมาสนใจเปิดโรงแรมแล้ว แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าธุรกิจการท่องเที่ยวของเมียนมาเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดด
ครับ ครับ
แต่ว่า infrastructure ต่างๆ ก็มีพร้อมแล้ว แต่โรงแรมเนี่ยยังอยู่ในการพัฒนาโปรเจกต์ต่างๆกำลังเริ่มต้นขึ้น
ครับ
และส่วนใหญ่ก็ไปกระจุกตัวอยู่ในเมืองใหญ่อย่างที่บอกไว้
ครับผม
ตอนนี้จำนวนห้องไม่สามารถรองรับนะครับกับความต้องการของนักท่องเที่ยวหรือคนที่เข้ามาติดต่อเรื่องของธุรกิจได้ทำให้ราคาห้องพักในเมียนมาเองนั้น ต้องยอมรับจริงๆว่าแพงนะครับสูงติดเพดานเลยก็ว่าได้ ดูอย่างโรงแรม
อืม
สี่ ดาวหรือ ห้า ดาวที่เราไปสำรวจราคามานะครับ คิดคืนหนึ่งเนี่ยเราต้องจ่ายเงินประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นเงินไทยคือคุณผู้ชมถ้าจะไปพักที่เมียนมาต้องจ่ายเงินคืนละนะครับ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทเลยครับ
อืมแพงมากเลยพี่
อืม
และที่สำคัญนะฮะปัญหาไม่มีแค่นี้
ครับ
ปัญหาในการทำธุรกิจโรงแรมที่เมียนมามีอีกหลายอย่างนะฮะเช่นต้องรักษาความสัมพันธ์กับคนในท้องถิ่นต้องคุยกับนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ต้องมีการคุยกับ
อืม
partner ต่างๆ
ครับ
ให้ธุรกิจเนี่ยไปได้ดีฮะ
ครับ นั่นคือเรื่องของธุรกิจนะครับในประเทศเมียนมากับโรงแรมที่ถือว่าเป็นหนึ่งธุรกิจที่ต้องจับตามอง แล้วธุรกิจโรงแรมในประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆล่ะครับ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีให้ได้ติดตามกันนะครับกับประเทศกัมพูชา แต่ว่าช่วงนี้พักกันก่อนครับ
มองเมืองอาเซียน โดยแซงโกแบงเวเบอร์ มองเมืองอาเซียน โดยแซงโกแบงเวเบอร์
กลับมาติดตามกันต่อกับมองเมืองอาเซียนนะครับ ช่วงนี้เรายังคงพูดถึงเรื่องของธุรกิจโรงแรมในประเทศต่างๆในอาเซียนที่น่าสนใจครับ
ใช่แล้วฮะ ในช่วงที่แล้วนะครับเราพูดถึงในเรื่องของประเทศเมียนมา
ครับ
ในช่วงนี้นะครับเราพูดถึงในเรื่องของประเทศกัมพูชากันบ้างฮะ
อืม
ซี บี อาร์ อี นะครับเขารายงานว่านะครับธุรกิจท่องเที่ยวในกัมพูชาเนี่ยมีมูลค่าสูงถึงนะฮะ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ
อืม
จี ดี พี เลยนะฮะ
ครับอืม
เป็นรองก็แค่อุตสาหกรรมสิ่งทอเท่านั้นเองครับ และล่าสุดนะฮะนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวกัมพูชาเยอะๆเนี่ยนั่นคือนักท่องเที่ยวจีนนั่นเองครับ
ก็เหมือนประเทศเราเหมือนกันนะ คือตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยหลั่งไหลมายังอาเซียน
ใช่ครับ
แน่นอนนะครับว่าประเด็นนี้ก็เลยทำให้โรงแรมและก็ห้องพักต่างๆนะครับ พบประสบปัญหาเดียวกัน
ครับ
ก็คือไม่เพียงพอต่อความต้องการอย่างเช่นที่เสียมเรียบเป็นต้น
ครับ
แต่นอกเหนือจากเสียมเรียบแล้วนะครับ ต้องไปมองเมืองธรรมชาติ อย่างเช่นที่สีหนุวิล แกบ กำปอด แล้วก็เกาะกง เจอปัญหาคล้ายๆกันถึงแม้ว่าเมืองต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับจะอยู่ติดริมทะเลครับ
ฮะ
แต่ว่า infrastructure เนี่ยยังไม่พัฒนาเท่าที่ควร
ครับ
ดังนั้นโรงแรม chain ใหญ่ๆที่เขาสนใจที่อยากจะไปทำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลังเล ถึงแม้ว่าจะมีโปรเจกต์แต่ก็เหมือนว่า infrastructure ยังไม่สามารถจะ support ได้
อืม
แต่ถ้ามองกันอย่างที่สีหนุวิลเอง ตอนนี้เริ่มมีโปรเจกต์ลงไปแล้วนะครับ อย่างเช่นโสกากรุ๊ปเนี่ยก็ได้มีการยึดหัวหาดที่สีหนุวิลแล้วด้วย แต่ว่าจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
ในขณะที่พนมเปญร้อนแรงด้วยการกลายเป็นศูนย์กลางการค้าและพาณิชย์ของกัมพูชา เมืองสำคัญทางใต้อย่างสีหนุวิลกลับกลายเป็นเป้าหมายที่รัฐบาลต้องการพัฒนาให้เป็นเมืองตากอากาศอันดับหนึ่งของประเทศ สีหนุวิลเปลี่ยนชื่อจากเดิมชื่อเมืองกำปงโสม เป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศของกัมพูชา สีหนุวิลมีความพร้อมทั้งท่าเรือน้ำลึกและเขตเศรษฐกิจ แต่ที่สีหนุวิลมีชื่อเสียงเป็นพิเศษ คือการเป็นเมืองชายทะเลที่มีชายหาดสวยงาม รัฐบาลกัมพูชามีเป้าหมายพัฒนาให้สีหนุวิลเป็นเมืองตากอากาศ พักผ่อนอันดับหนึ่งของกัมพูชา เทียบเท่ากับภูเก็ตและเกาะสมุยของไทย
ในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเปิดความสวยงามของสีหนุวิลกัน กับความงามของโสกาบีชรีสอร์ท โสกาบีชรีสอร์ทเป็นโรงแรมที่มีความเพียบพร้อมในการต้อนรับนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนสีหนุวิล ไม่ว่าคุณจะเดินทางมาที่ย่านสีหนุวิลพร้อมกับคนพิเศษหรือครอบครัวของคุณ คุณจะได้พบกับสไตล์ที่ใช่เลยที่นี่
Sokha Hotels and Resorts has a very clear vision and mission statement. You know, the vision statement of uh, Sokha Hotels and Resorts is to be recognized as the premium operator of uh, hotels and resorts in Cambodia. And it is also very clear in all the properties. And all our properties are destination landmarks. So in Sihanoukville, which is the premium uh, beach resort destination, we are the largest property offering a range of facilities which really no other hotel or resort provides. Okay, in Sihanoukville, Sokha Beach Resort has the best beach. You know, in fact, the Sokha Beach is the only private white sandy beach. Okay, and the range of facilities that we offer, uh, no other resort or hotel in Sihanoukville offers that. We are in nearly twenty-two hectares of land, and we even have our own helipad service. So, uh, many of our V I P guests, they, they land in their private helicopter in our resort. So clearly we are very well positioned as a premium beach resort, okay, offering exceptional facilities for our guests. Our target clients are, uh, number one, are the holiday makers, you know, and these, um, our guests could be couples or they could be families. Our big markets are from Asia as well as from Western. And there are also many of our guests who come directly from Phnom Penh to Sihanoukville to enjoy exceptional beach holiday experience. You know, we would love to see returning guests, and you know, that clearly demonstrates that they've had a good experience. So we would love to be remembered for an exceptional hospitality experience. You know, to be remembered for friendly services by all our team, you know, to, to really have a very relaxing holiday, to discover the destination, the cuisine, its culture, and the spirit of Cambodian hospitality. Some of the great things waiting for you at Sihanoukville. We look forward to having you with us for a great holiday experience.
โซกาบีชรีสอร์ทมีความโดดเด่นอย่างลงตัวของทั้งสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวก ห้องพัก ตลอดจนอัธยาศัยที่ดีของพนักงานบริการ ที่จะช่วยให้การมาเยือนย่านสีหนุวิลล์ของคุณนั้นน่าจดจำยิ่งขึ้น ด้วยห้องพักจำนวน สามร้อยยี่สิบสอง ห้อง โดยโสกาบีชรีสอร์ทพร้อมจะต้อนรับคุณในการเดินทางมายังกัมพูชากับเมืองสีหนุวิลล์แห่งนี้
ท่านผู้ชมครับสีหนุวิลล์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายนะครับของนักท่องเที่ยว
ครับ
ที่เขาไปท่องเที่ยวกันเยอะๆเลยนะฮะไม่น่าแปลกใจครับที่ราคาห้องพักเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะฮะแล้วก็อัตราว่างของห้องพักเนี่ยจะน้อยลงทุกๆปีครับ
ครับเมื่อนักท่องเที่ยวนั้นไปที่เมืองต่างๆที่เป็นเมืองท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ก็ส่งผลกับธุรกิจโรงแรมด้วยแต่ไม่เฉพาะธุรกิจโรงแรมเท่านั้นคุณผู้ชมครับเพราะว่าธุรกิจการบริการและก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนั้นก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยพร้อมๆกัน
อืม
อย่างเช่นลูเหม่งนะครับซึ่งเป็นประธานสมาคมโรงแรมของกัมพูชาเคยบอกไว้บอกว่าแต่ละปีเนี่ยนะครับร้านอาหารในกัมพูชาเนี่ยเกิดขึ้นถึงแปดสิบร้านต่อปีไม่น้อยนะ
ว่า อืม ใช่ฮะ
ครับ
แล้วนอกจากธุรกิจที่พี่เซนบอกเมื่อกี้นะฮะยังมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการโรงแรมอีก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยที่ฝึกช่างฝีมือนะครับที่มีความต้องการเพิ่มขึ้นตามไปด้วยฮะ
อืม ครับ ครับเมื่อพูดถึงเรื่องของธุรกิจโรงแรมในกัมพูชาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีอีกหนึ่งประเทศให้ได้ติดตามกันแต่ว่าจะเป็นประเทศอะไรเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะครับ
มองเมืองอาเซียน โดย แซงโกแบงเวเบอร์ มองเมืองอาเซียน โดย แซงโกแบงเวเบอร์
มาถึงช่วงสุดท้ายของมองเมืองอาเซียนนะครับวันนี้เรารวบรวมเรื่องของธุรกิจโรงแรมที่น่าสนใจในอาเซียนเนี่ยมานำเสนอกันมีทั้งประเทศเมียนมาแล้วก็ประเทศกัมพูชาไปแล้วอีกสักประเทศดีไหม
ครับ ครับ ดีฮะ
ครับ
ถ้าพูดถึงธุรกิจการโรงแรมนะครับของทั้งเมียนมาเอง
อืม
แล้วก็กัมพูชาเองเนี่ยกำลังฮิตเลย
ครับ
เนื่องจากว่าทั้งสองอันนะฮะมีสองปัจจัยหลักๆนั่นก็คือในเรื่องของการที่ห้องพักเนี่ยต้องการมากขึ้น
ครับ
อีกอันหนึงก็คือรัฐบาลเนี่ยเขาสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวฮะ
ครับ
แต่อีกหนึ่งประเทศนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นคือประเทศเวียดนามนั่นเองครับ
ครับ
เนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีโครงสร้างทางเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างดีกว่าสองประเทศและนะครับโครงสร้างพื้นฐานของการท่องเที่ยวเนี่ยก็ดีกว่าอีกสองประเทศเช่นเดียวกันฮะ
ครับเมื่อพูดถึงเรื่องของประเทศเวียดนามนะครับพบว่าตัวเลขการท่องเที่ยวของเวียดนามนั้นเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างตัวเลขในปี
ครับผม
สองพันสิบสอง นั้นก็เติบโตนะครับถึง สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบสาม เนี่ยเติบโตขึ้นมา
ฮะ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันและเฉพาะครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับเติบโตขึ้นแล้ว
ครับผม
ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันจะเห็นว่าอัตราการเติบโตแบบนี้แหละก็เลยทำให้หลายๆคนต้องจับตามองธุรกิจโรงแรมในเวียดนามกันด้วย
ครับ ใช่ฮะ
ครับ
เรามาดูกันนะครับว่าเชนใหญ่ๆโรงแรมใหญ่ๆระดับโลกนะฮะมีแผนยังไงเพื่อเข้าไปจับธุรกิจที่กำลังบูมนะฮะในประเทศเวียดนามกันครับในกรุงโฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนามครับ
เวียดนาม หนึ่งในประเทศในกลุ่มเศรษฐกิจอาเซียนที่เนื้อหอมมากขึ้นทุกวัน ที่ใครๆ ก็อยากมาสัมผัสไลฟ์สไตล์ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์อย่างที่โฮจิมินห์ซิตี้ เมืองเศรษฐกิจสำคัญของเวียดนาม
แล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับ General Manager ของโรงแรม Pullman ซึ่งอยู่ในสาขาโฮจิมินห์ซิตี้ที่เวียดนามแห่งนี้นะครับ Alright sir, please introduce yourself for Thai people.
Sawasdee krap, everyone. Um, my name's Zane Boone. Um, I'm based here at Pullman Saigon Centre in Ho Chi Minh City. Um, the Pullman Group, uh, well, the Pullman Hotels, uh, there are over ninety hotels uh, around, uh, around the world. Of which fifty percent of them are based here in, uh, in Asia. And uh, we're one of the newest ones to open in, in Vietnam and in fact in the world. And uh, certainly our strategy here is to create a lifestyle hotel that is uh, very well connected with what the business traveller needs and certainly the leisure traveller needs, in the fact that there is a connection between technology and lifestyle. And uh, this is what the Pullman brand is all about.
ภายในห้องพักทุกห้องจะมี Signature Suite พร้อมดื่มด่ำกับวิวของโฮจิมินห์ซิตี้ นอกจากนั้นยังมีบริการ room service ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
So how is your positioning about um, against to competitor in hotel?
Well, its location alone is, is quite unique as far as the hotel is concerned. But also we've found that this particular style of hotel suits uh, a younger generation, but also those young at heart as well.
Yeah.
And so consequently, you've got that contemporary style five-star hotel.
So how about the selling point in here?
Yeah, look, the location is, is a unique selling point in its own. It's a very vibrant area. Um, we have a different, different aspect as far as views are concerned to the city. And, uh, and our accommodation starts basically at the ninth floor. Not only is it about uh, making sure that you've got somewhere to sleep that's comfortable, but we have that um, uh, contemporary feel where you've, we've got a lot of integration of art mm-hmm. and bringing the street and, and certainly the culture within the, uh, within the hotel, whether that be food or whether it be what we services we provide. And also the uh, another aspect is our MICE um, rooms and our meeting rooms are those rooms that we can uh, actively sell that have um, a lot of natural light. So it's uh, they're, they're, they're most of the, the unique selling features of the hotel. And, uh, and of course, I think we're a little different from what, uh, what other people have experienced in the past.
ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโรงแรม มีบริการห้องอาหารกับอาหารแบบ International ทั้ง Breakfast Lunch และ Dinner รวมถึงสระว่ายน้ำ ฟิตเนสเซ็นเตอร์ สปา ที่คุณสามารถมาผ่อนคลายกับ massage และ beauty treatment
สิ่งที่น่าสนใจครับคืออุตสาหกรรมโรงแรมระดับคุณภาพมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในประเทศเวียดนามครับ
ใช่ฮะ และไม่เพียงแต่ประเทศเวียดนามเท่านั้นนะฮะ เนื่องจากว่าประเทศที่กำลังบูมเรื่องการท่องเที่ยวเมื่อก่อนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์
อืม ครับ
ฮ่องกง แล้วก็โตเกียวเนี่ย
อืม
ทั้งหมดนี้นะฮะ เป็นประเทศที่การลงทุนทางด้านเนี้ยมันแพงเกินไปแล้วฮะ
ต้นทุนมันสูง
ถูกต้องฮะ
ครับ
ทำให้นักลงทุนหลาย ๆ คนนะฮะหันมาลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจโรงแรมเนี่ยใน Southeast Asia กันมากยิ่งขึ้นฮะ
ครับดังนั้น Southeast Asia นั้นอย่าลืมนะครับว่าอาเซียนของเราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งใน Southeast Asia ด้วยโอกาสทางธุรกิจของโรงแรมระดับคุณภาพนั้นก็กำลังถูกจับตามองนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่เรามาเสนอคุณผู้ชมครับกับรายการของเรามองเมืองอาเซียนที่คือความเคลื่อนไหวหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจแต่มีอีกหลายเรื่องหลายด้านครับที่น่าสนใจติดตามรายการของเราต่อไปนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆผมเซนแล้วก็ตีโต้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มองเมืองอาเซียน โดย แซงโกแบงเวเบอร์